5 เคล็ดลับการใช้ชีวิตให้อยู่อย่างยอดมนุษย์หรือ SuperHero ข้อที่ 1 เลิกใส่ใจหรือเลิกแคร์ความคิดของคนอื่น เพราะว่าเราทำดีแค่ไหน ทุกคนบนโลกใบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะรักเราชอบเราทุกคน ฉะนั้นอย่าใส่ใจหรือแคร์ความคิดของคนอื่นมากเกินไป จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราหรอก จริงๆอ่ะเราคิดไปเองมากกว่า ฉะนั้นอย่าแคร์อย่าสนใจความคิดของคนอื่น ข้อที่ 2 ปล่อยวางอดีต อะไรที่อยู่ในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหน ไม่ดีขนาดไหน เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขในอดีตที่ผ่านมาได้ ฉะนั้นเราจงอยู่กับปัจจุบัน เอาจิตมาอยู่ที่ปัจจุบัน แก้ไขปัจจุบัน ปัจจุบันดีที่สุด ปัจจุบันเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีเราแก้ไขให้มันดี ถ้าดีเราก็ทำดีต่อไป และโฟกัสอยู่ที่ความสุขปัจจุบันอยู่ที่ลมหายใจ ข้อที่ 3 ก้าวต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โลกใบนี้ถึงแม้เกิดสภาวะสงคราม โรคร้าย สภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร เรายังมีลมหายใจ เราสู้ต่อไป เราอย่าหยุด อย่าหยุดก้าวเดิน เพราะมนุษย์ถ้าหยุดก้าวเดินเมื่อไหร่ ชีวิตก็จะหยุดเมื่อนั้น ฉะนั้นจงสู้ต่อไป อย่าหยุดยั้ง ข้อที่ 4 รักตัวเองให้มากก่อน เพราะว่าการที่เรารักตัวเองให้มาก ทำให้เราสามารถไปช่วยคนอื่นได้ ถ้าเรารักตัวเอง สุขภาพเราแข็งแรง จิตใจเราดี จิตใจเรามีความสุข จิตใจเราไม่ทุกข์ ในเมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจดี เราสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นจากความทุกข์ได้ ดังยอดมนุษย์หรือ SuperHero ข้อที่ 5 คือการคิดบวกกับตัวเองตลอดเวลา การที่คิดบวกกับตัวเอง เป็นการชื่นชมกับตัวเอง ใครไม่ชื่นชมไม่เป็นไร เราชื่นชมคิดบวกกับตัวเอง เอาตัวเองไปเชื่อมกับสถานการณ์ที่เป็นพลังงานทางด้านบวก คิดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง ฉันสามารถช่วยคนอื่นได้ ฉันมีจิตใจที่ดีงาม ฉันสามารถเป็นยอดมนุษย์ ฉันสามารถเป็น SuperHero และพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ